ก็มาที่ Play Store ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาติดตั้งแอปพลิเคชันคือ เอส เอส โอ Connect Mobile
ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด
นะคะ กดติดตั้งเลย
ปล่อยชีวิตไปตามแต่โชคชะตา ปล่อยความหลังฝังใจ ให้มันด้านชา ปล่อยน้ำตาให้มันหลั่งริน ปล่อยแม่น้ำให้ไหลลงไปจนสดใส
ติดตั้งสมบูรณ์แล้วเราก็เปิดแอปพลิเคชัน คอยสักพักหนึ่งอ่ะแล้วก็กรอก
ปล่อยใบไม้ทิ้งใบร่วงลง
เลขสิบสามหลักเข้าไปนะคะฉันมีอยู่แล้วก็กรอกใส่เข้าไป
ปล่อยให้นก
รหัสผ่าน นะ
หลง
ใส่เข้าไป
ทาง
แล้วก็กดล็อกอิน
ได้กางปีกบิน
มาถึงนี่
ไปตามสิ่งที่
นะคะ เราก็มาดูที่เปลี่ยนโรงพยาบาล แล้วเราก็เลือกเปลี่ยนประจำปี นะคะ แล้วก็มาเลือก
ปล่อยให้เธอได้เจอทาง
โรงพยาบาลทั้งหมด เราก็เลือกโรงพยาบาลที่เราต้องการจะเปลี่ยน อย่างของดิฉันเนี่ยดิฉันต้องการที่จะเปลี่ยนที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
ปล่อยให้เธอ
นะคะ
ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ
ไล่ป่ายต่อเต่า มอมายอยักษ์นอนหนูอ่า
ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ
อืม
ปล่อยความฝัน
เขาบอกว่าเต็มอ่ะแต่ว่าเราก็ลองดูแล้วกันนะคะ
ของฉันไม่ต้องแค่
สมมติว่าเลือกโรงพยาบาลแล้ว อ่ะเสร็จแล้ว
ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวัน
เราก็กด ยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กด
ไม่เจอ
ยืนยัน นี่ก็จะบอกว่าโรงพยาบาลเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆลองทำดูแล้วกัน
ปล่อยความรักให
แล้วก็เลือกโรงพยาบาลที่เราต้อ้งการแล้วก็ลองกดยืนยันดู
เป็น แค่คำเพ้อเจ้อ
นะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราจะเปลี่ยนโรงพยาบาลของเราได้เองโดยที่ไม่ต้องง้อ HR จ้า